คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
มาจ้าทุกคนน้องส้มซ่าพาปั่นนะจ๊ะจะพาทุกคนมาล่าสมบัติกับหนึ่งเงือกนะจ๊ะก็คือเป็นเกมใหม่ของพี่จีนั่นเองนะจ๊ะ Mermaid นะจ๊ะอ่ะไป come on นะจ๊ะมีทุนน้อยนะจ๊ะวันนี้เราจะใช้คอนเทนต์เป็นมีทุนน้อยๆนะจ๊ะอยากล่องไปในทะเลใจนะจ๊ะอ่ะ ว่าแล้วก็อ่ะไปเลยจ้า ไอ้เกมใหม่เกมเอยนะจ๊ะทุกคนก็คือว่าเออเกมสวย นะจ๊ะเออวายกระโดดหอยนะจ๊ะหอยกระโดดเอออาเอออาว่าจะไปอยู่ตรงไหนมุมไหนว่าจะได้วายหรือเปล่าก็ ไม่มีนะจ๊ะ โอ้โห เกลือนะ เกลือนะ นางเงือกนะ เออ ยังไง อือหือ อืม อืมอืมอืมหาหาอะไรยะ นางเงือกนะเออ อ๋อ โอ้ยเต็มกระดานไปเลยจ้า สวยมาก ว้าว เต็มกระดานไปเลย โอ้โห หล่อนหล่อนเลิศนะโอ้โหสุดยอดอ่ะ ทุกคน คอมโบมันแบบว่าปัง ปังปุ เออ yes โอ้ยรางวัลก้อนโตว่ะแม่ หนึ่งเงือกมันให้ฉันมาน่ะ หนึ่งเงือกมันให้รางวัลก้อนโตฉันมาแม่ แม่ ไม่ได้ปะแม่ปะ เฮ้ยยังไงอ่ะ เอ๊ยยังไงยังงุย เออ สามร้อยสามเจ็ดสิบสามบาทนะโอ้โหทุกคนมันเลิศนะ อ่ะไหนลอง เป็นแปดบาท สักห้าสิบ อ่ะอืออ่ะเอะอ่ะเฮ้ย บุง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 อะ นางเงือกน้อยลอยไปลอยมานะจ๊ะ
Come on.
เออเอาอีกเอาอีกเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้ เฮ้ย เออ
Come on.
มาอีกไหมเออนี่ไง ก็ใส่มาอีกเลยสิจ๊ะหนังเงือกนี่ปลากระพง เอ้ยไม่ใช่แมงกะพรุง นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาจ้า เอ้ยปลากระเบนนะจ๊ะ
Come on.
โอ้โห เงียบไม่ไหวนะจ๊ะ อือหือ โอ้โห scatter ก็ไม่ลงนะจ๊ะ
Come on.
โอ้โห bet แปดบาท เออ เอาหน่อยสิหนู เออ ยังไง โอ้โห มาอีกไหมอ่ะ จะมาอีกมุย โอ้โห อืมหาอะไร หาอะไรจ๋า โอ้โหเคนะคะทุกคน เอ้ยลงหน่อย ลงหน่อย โอ้ โอ้ยยากชิปุ๋ง เล่นตัวจริงๆ เออ สวยนะ สมงสมอหรือเปล่า เออ แมงกะพรุนมาต่อจ้ะ เออ ได้มาสามร้อยนะคะ เอ้ย สวยมากอันนี้ น่ารักดูดี โอ้โห เกือบเต็มนะ เกือบเต็มนะ บอกเลยนะ เออ สวยนะ โอ้โห ปลากระเบนมา ไหนดู คูณสิบหกสิ เอ้ย เบ็ดไปสิบหกสิ ว่าจะยังไง เออ อ่ะ แค่สิบครั้ง เออ สวย เออ ยังไง เออ โอ้โห เกลือมาก เกลือไม่ไหวอ่ะ โอ้โห อีนางเงือก เกลือไม่ไหวเลย โอ้โห โอ้โห เกลือ เกลือมาก เกลือแบบ อืม พอนะจ๊ะ น้องส้มว่ามันไม่เลิศนะ แต่คอมโบเลิศนะ แต่ว่ากว่าจะแตกอะยากนะจ๊ะ สำหรับวันนี้อีส้มซ่าก็คือมารีวิวเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เพราะว่า ไม่น่าได้แล้วแหละเนาะ ดูดิ เออ scatter เข้ายากนะจ๊ะ กูลงทะเลมาหาเกลือจ้ะทุกคนนะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า